อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมกับเราคำหน้าเกี้ยวนะครับทุกท่านวันนี้เก็บแม่บี้อีกวันหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับผม วันสุดท้ายนะครับผมวันนี้นะครับ เก็บแม่บี้ ยามเช้าๆนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นพันธุ์ไหมชุดสำรองนะครับทุกท่านนะครับผมก็จะเตรียมไว้นะครับผมเผื่อ ท่านที่สั่งพันธุ์ไหมกับหัวคำไปมีปัญหานะครับทุกท่านแล้วก็ แบบว่าไข่ฟักน้อยไข่ไม่แตกอะไรแบบนี้ครับผมเพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ย มันจะเป็นนะครับทุกท่านอาจจะเกิดได้นะครับผมก็คือไหม ที่อยู่ในไข่ลูกมันเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับผมอาจจะตายได้นะเราจะเตรียมไว้สำรองด้วยนะครับผม ก็ออกดีอยู่นะนะครับผม อันนี้เป็นพันธุ์หลากสีพันนางสีนะครับผม เป็นม้อนโบราณนะทุกท่าน นะครับผมเป็นคล้ายๆม้อนครัวนะครับ หกคำก็กลัวสูญหายพันธุ์นะครับผมก็เลย มีแม่กับยายยายยายเลี้ยงไว้นะท่านเราก็เลยนำมาตัวนี้ นะครับผม แต่งสาวแล้วก็นำมาเพาะพันธุ์นะครับผม นี่คือไข่นะครับผม ไข่ของไหมที่เราการไว้เมื่อวานนะครับทุกท่านนะครับผม ได้จำนวนทั้งสิ้นนะครับผมสามสิบชุดสามสิบแผ่นนะครับผมก็คือเก็บไปบางแผ่นแล้วนะครับท่าน เหมือนเดิมนะท่านชอบไข่เป็นกองๆนะที่จริงไข่เขาหนามากนะครับท่านสังเกตไหมครับผมว่า เม็ดสีไข่ของเขาเนี่ยจะมีอยู่สามสีนะครับทุกท่าน นะครับจะแตกต่างจากไหมพันธุ์อื่นนะครับผมไหมพันธุ์อื่นเนี่ยเขาจะมีสี ไข่เนี่ยแบบเดียวกันแบบสีเดียวนะครับผมแต่พันธุ์นี้จะมีสามสีนะครับผมซึ่งจะแตกต่าง อย่างมากนะครับผมกับไหมพันธุ์อื่นๆนะครับผม ไข่แต่ละปากก็หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบนะครับท่านแล้วก็ดูที่แม่บี้เนาะถ้าแม่บี้เขาเล็กเนาะเราก็ใส่เยอะๆนะครับท่าน ไข่เป็นก้อนเป็นโค้นๆเลยนะครับผม นะ อันนี้เป็นไหมอีกพันที่เราคัดไว้เนาะเป็นนางมุยรังสีชมพูแล้วก็แยกรังขาวนะครับผมรังขาวแยกเรียงนะครับผมเผื่อชุดหน้านะครับผมมีท่านสนใจนะครับผม แล้วก็เอามาใส่ตัวผู้ที่เมื่อวานนะครับผม ให้เขาได้ผสมอีกวันหนึ่งสำหรับตัวที่ไข่แล้วแล้วก็ปล่อยให้เขาไข่ใส่กระด้งนะครับผมเราก็จะเลี้ยงเองนะครับทุกท่านนะครับผมเพราะว่า บางทีเยอะมากเราก็ไม่มีเวลาที่จะการไข่รอบสองนะครับทุกท่าน เมื่อวานนี้จะส่งไปก็มีแถมให้แม่ๆด้วยนะครับผมไข่ชุดสองที่เป็นไข่วันเดียวกันนะครับผมก็ได้แบ่งกันนำไปเลี้ยงนะท่านเพราะที่จริงมันจะได้ชุดหนึ่งนี่ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ แผ่น นะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะนะครับผมนี่คือรังฝักหลอกหลีบนะครับท่านเดี๋ยวรวมไว้นะครับผมแล้วก็จัดส่งให้พี่ที่สั่งนะครับผม นะครับผมเดี๋ยววันพุธเราจะส่งไปพี่รังสวยดีอยู่นะครับผมความแก่นก็ใช้ได้นะครับทุกท่านนะครับผมพันนี้ ก็แก่นใช้ได้อยู่นะนะครับผมอาจจะไม่แก่นมากเท่าไหร่นะครับผม ช่วยกันเก็บนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเยอะเนาะ เราจะเสร็จนะครับ ก็แยกออกมาไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะแยกเป็นคู่ๆอีกทีหนึ่งเพื่อให้ผสมได้ทั่วนะครับผมแล้วก็